สวัสดีครับผมนะครับผม มิตรรักแฟนเพลงนะครับ แฟนหมอลำทั่วประเทศทั่วโลกเด้อครับผม แล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดฤดูกาลเนาะครับเนาะ ช่วงปิดฤดูกาลนะครับ หลายๆ ท่านกะที่เป็นหมอลองหมอลำกะได้พักผ่อนนะครับเนาะ ในระหว่างการพักผ่อนเนี่ย ที่ว่าบ่มีการเดินสาย แต่ว่าก็อาจจะมีงานนอกงานหยังอยู่นะครับเนาะ หรืออาจสิได้ไปเที่ยวนะครับผม อย่างเช่นบอสโจกับพาทีมงานสาวน้อยกว่า 30 ชีวิตนี่แหละครับผม ไปเที่ยวฮ่องกงกันนะครับเนาะ แต่ว่าหว่างมื้อวานนี้นะครับเนาะ ทางเพจของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะฮะ เพิ่นก็ได้โพสต์คลิปไว้นะครับเนาะ และก็ภาพนะครับ เป็นคลิปวิดีโอนำแน่ เป็นภาพนิ่งนำแน่นะครับ เพราะว่าเพิ่นก็พากันไปเที่ยวนะครับเนาะ ไปแบบไปกับครอบครัว มีคุณพ่อคุณแม่นะครับผม พ่อเอกนะครับ แม่หน่อย น้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม พากันไปเที่ยวอยู่จังหวัดสกลนครนะครับเนาะ วัดถ้ำผาแด่นนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับผม สำหรับนะครับท่านที่เคยไปแล้วเนาะ ก็คือสิประทับใจนะครับผม สำหรับวัดถ้ำผาแด่น ตั้งอยู่นะครับเนาะ เทิงภูเขาพี่น้องครับผม ภูเขาสูงพร้อมละนะครับเนาะ วัดอยู่เทิงภูเขา แล้วก็วัดเป็นวัดที่งามนะครับเนาะ ต้นไม้ดอกไม้ประดับก็หลายนะครับ มองแนมเห็นวิวเนี่ย โอ้ ว่าบ่แม่นสิ 360 องศาพุ้นบ่พี่น้อง ผมก็คนหนึ่งล่ะที่เคยไปมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะครับเนาะ ไปไหว้พระ ไปอธิษฐานนะครับ ขอพงขอพรก็ว่ากันไปนี่ละนะครับผม แล้วก็ว่ามื้อวานนี้นะครับเนาะ ทางน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็พากันไปเที่ยววัดถ้ำผาแด่นนะครับ ผมก็เลยนะครับเนาะ สิพาพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC หมอลองหมอลำนะครับเนาะ ทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะครับเนาะ ตามรอยนะครับเนาะ ตามรอยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ไปเที่ยวที่วัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนครนะครับเนาะ ก็ขออนุญาตนะครับเนาะ ใส่วิดีโอนะครับ จากช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งแฟนเพจนี่ละ มาเปิดสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับ ผู้ใดได้เบิ่งแล้วนะครับเนาะ ก็มาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ มาเบิ่งความเป็นตาฮักของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นอกจากเพิ่นสิไปเที่ยวแล้วนะครับเนาะ ก็ไปจ๊ะเอ๋นะครับผม ทีมพ่อฮักแม่ฮัก FC นะครับผม อยู่เทิงวัดถ้ำผาแด่นนะครับผม <laughs> ขอถ่ายหลอกถ่ายรูปกันหลายพี่น้องครับผม อ่ะ เฮาไปเบิ่งนะครับความสดใส เฮาไปเบิ่งความตะมุตะมิน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันดีกว่า ที่วัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนครนะครับเนาะ ตั้งแต่ขึ้นรถนะครับผม มันสิมีรถเมล์ รถสองแถวนะครับผม ตั้งแต่พื้นราบนะครับเนาะ เพื่อที่สินำพ่อแม่พี่น้องนะครับ หรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยขึ้นไปสู่วัดถ้ำผาแด่นนะครับ เพิ่นบ่ให้ขี่รถขึ้นเองเด้พี่น้องครับผม ถ้าพี่น้องอยากสิไปตามรอยนะครับน้องอุ๋งอิ๋ง หรืออยากสิไปเที่ยว อยากสิไปกราบพระไหว้พระขอพรต่างๆเนี่ย สามารถไปได้ ช่วงนี้เนี่ยอากาศบ่ฮ้อนนะครับเนาะ อากาศกำลังดี ต้นหมอกต้นไม้เทิงภูขอกภูเขานะครับ ไม้ดอกไม้ประดับในวัดเพิ่นก็คือสิโอ้นะครับ ออกดอกเบ่งบานงามสะพรั่งกันเลยทีเดียว เพราะว่าได้รับฝนเต็มๆ ช่วงนี้เนาะ เฮาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ความม่วนความตะมุตะมิของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันดีกว่านะครับ
อยู่ที่ ฮู้จักบ่
ผาแด่น จังหวัดสกลนคร
เดี๋ยวนี่แหละสิพาพ่อแม่ FC ไป
ไปเที่ยวครับ ทำบุญนำกันครับ เริ่มสั้นแล้ว อู้ แนมเห็นหมดได้เลยไหม ถึงแล้วครับตอนนี้ อ๋อ คนเอาเก้าอี้มาบริการอย่างดีเลยครับ ถึงแล้วครับตอนนี้ครับ พอดีครับ
เนี่ย
ถ่ายรูป
ฮอดปุ๊บก็มี FC มาขอถ่ายรูปปั๊บโลดพี่น้องครับผม
นี่ครับ เป็นจำได้เบิดแล้วครับ
คนก็ไปเที่ยวบ่ค่อยหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่วัดวัดนี้ก็สิมี
FC แฟนคลับจำได้เลยครับ
คนไปเที่ยวไปไหว้พระทำบุญหลายครับผม คู่มื้อนั่นล่ะ
เราหัวนั่นตึกแฮไปเลย หัวนั่นวานสไลด์มนต์ไปเลยเนาะ ตลอดเนาะ น่ะ
คุณนะ คุณนะ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ไปเคยเที่ยวนะครับเนาะ ตามรอยน้องอุ๋งอิ๋งไปเที่ยวกันได้เด้อครับผม วัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนคร ถ้าเป็นมื้อวันหยุดครับผม เสาร์อาทิตย์นี่คนสิหลายพี่น้อง
ความลับบ่มี เออ
คุณนะ FC แฟนคลับ ไปพ้อกันอยู่เทิงวัดพี่น้องครับผม โดยบังเอิญเนาะ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เดี๋ยวจะไหนเอา
มันเป็นบุญลูกหรือบุญแม่นะ
มา มา อีกคน
เป็นบุญลูกหรือบุญแม่เนี่ย
ยกโป้ไปเนาะ
สุดยอดเลยครับ
วิวงามพี่น้องครับผม แนมเห็นวิวทิวทัศน์งามงาม เพราะว่าวัดเพิ่นอยู่เทิงภูเขาเนาะ
ห่างเนาะ จิบกาแฟยามมื้อเช้า
ดาดฟ้าเขาก็เฮ็ดจังซี่ก็ได้
บ่ได้ มันบ่เป็นภูเขา
มันเป็นทุ่งนาอยู่เลย
ตัวนี้มันธรรมชาติแบบ เป็นเขา เป็นอันนี้ แนมไปเห็นพู้นไกลๆ เห็นบ่
เนี่ยพี่น้องครับผม เพิ่นก็เก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งนะครับผม เอาง่ายๆซะนะครับ เก็บบรรยากาศที่เพิ่นไปเที่ยววัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนครนะครับเนาะ มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องที่เป็น FC นั่นล่ะนะครับ หลายๆท่านก็อาจสิได้เบิ่งแล้วล่ะนะครับเนาะ เพราะว่าช่องของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งแฟนเพจก็มีคนติดตามหลายอยู่นะครับเนาะ พอผมได้ไปเห็นผมก็โอ๊ย อดที่สิเอามาเฮ็ดคลิปอยู่ในช่องเจ้าของบ่ได้พี่น้องครับผมนะฮะ ไปไสมาไสนะครับเนาะ ก็พ้อ FC นะครับ วินาทีนี้นะครับเนาะ ถ้าถามว่านะครับ ย่างไปตามตลาด ไปหม่องนั้นหม่องนี้ ถามว่านะครับ แม่ใหญ่ เจ้าฮู้จักน้องอุ๋งอิ๋งบ่นะครับ แม่ใหญ่ก็สิตอบว่าฮู้ เป็นหยังสิบ่ฮู้ แม่ใหญ่ก็นอนเบิ่งอยู่คู่มื้อนะ ไปถามผู้นั้นผู้นี้นะครับผม อ้ายวินมอซอกมอไซค์ ฮู้จักน้องอุ๋งอิ๋งบ่ น้อยคนหลายพี่น้องครับผมที่สิบ่ฮู้จักนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ นะครับ ก็คือจั่งพ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นล่ะนะครับ สิไปไสมาไส ไปย่างตลาดนี่ว่าตลาดแตกครับผม พ่อค้าแม่ค้านี่บ่ได้เป็นอันขายของเนาะ นะ ขอถ่ายรูปนะครับเนาะ ขอถ่ายรูปนะฮะ ทั้งขายทั้งให้ฟรีนะครับผม <laughs> หอบกันกลับขึ้นรถนะครับเนาะ เป็นบรรยากาศดีๆนี่แหละครับผม บรรยากาศดีๆที่หลายๆคนก็อาจสิคุ้นเคยคุ้นหูคุ้นตาละ เพราะว่าบ่ว่าจะสิไปไสนะครับเนาะ ความตาฮักของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ยังคือเก่านะครับ สิฮ้อนปานใด สิเมื่อยส่ำใด มี FC มาขอถ่ายรูปก็บ่หิ มีแต่หน้าตายิ้มแย้มนะครับผม แจ่มใสต้อนรับนะครับ พ่อๆแม่ๆ FC นะครับผม เป็นอย่างดีนะครับผม กะจั่งใดก็ตามแต่เนาะนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดฤดูกาลนั่นล่ะนะครับผม กะสิบ่ได้ออกงานปานใดหรอกนะครับ ก็สิได้พักผ่อนเต็มที่นะฮะ ก็เป็นกำลังใจนะครับผมให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ นะครับผมนะฮะ จากช่องไอเจ๊กหนึ่งวันฉลองก็ขอเป็นกำลังใจให้นี่ละนะครับ เดินทางไกลๆนะครับ ไปไสมาไสก็ตามก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเนาะ มีเวียกมีการมีงานเข้ามาก็ขอให้เด่นให้ดังนะครับ ให้มีคนฮัก ให้มีคนชื่นชอบประทับใจหลายๆนะครับผม เอาเป็นว่านะครับผม คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะ เอาความตาฮักนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็เอาแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเพิ่นไปมานะครับ เอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง แล้วก็แนะนำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ได้ไปเที่ยวนะครับผม ได้ไปเฮ็ดบุญนำกันเนาะ อยู่ที่วัดถ้ำผาแด่น จังหวัดสกลนครนั่นเองนะฮะ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะที่เข้ามาแล้ว ซอยกดติดตามช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองให้นำแหน่เด้อนะครับเนาะ เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ